Toshiba ประกาศความสำเร็จในวงการฮาร์ดดิสก์ HDD ด้วยการเป็นบริษัทแรกที่สามารถตรวจสอบและยืนยันเทคโนโลยีการซ้อนจานแม่เหล็กได้ถึง 12 ชั้น ภายใน HDD ขนาด 3.5 นิ้วมาตรฐาน ซึ่งนับเป็นการทลายขีดจำกัดเดิมที่คู่แข่งยังทำได้สูงสุดเพียง 10 หรือ 11 ชั้นเท่านั้นความสำเร็จนี้จะช่วยให้ Toshiba สามารถผลิตฮาร์ดดิสก์สำหรับศูนย์ข้อมูล Data Center ที่มีความจุสูงถึง 40TB ได้เร็วที่สุดภายในปี 2027 เพื่อรองรับความจุที่สูงขึ้น ทำได้อย่างไร คำถามสำคัญคือทำได้อย่างไรจึงสามารถเพิ่มจำนวนจานแม่เหล็กเข้าไปได้อีกถึง 20%ในพื้นที่จำกัดของ HDD ขนาด 3.5 นิ้ว คำตอบคือการย่อส่วนและการพัฒนาวัสดุใหม่ พัฒนาชิ้นส่วนภายในใหม่ Toshiba ได้ออกแบบชิ้นส่วนประกอบภายในชุดจานแม่เหล็กขึ้นมาใหม่โดยเฉพาะ เปลี่ยนมาใช้จานแก้ว เปลี่ยนวัสดุของจานจากเดิมที่เป็นอลูมิเนียมมาเป็น จานแก้ว Glass Substrate ซึ่งมีความทนทานสูงกว่าและสามารถผลิตให้บางลงได้มาก การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่เพียงแต่ทำให้สามารถเพิ่มจำนวนชั้นของจานได้ แต่ Toshiba ยังยืนยันว่าการออกแบบขั้นสูงนี้ยังช่วย เพิ่มเสถียรภาพเชิงกลและความแม่นยำในการหมุน เพิ่มความหนาแน่นในการบันทึกข้อมูลและเพิ่มความน่าเชื่อถือโดยรวมของไดรฟ์อีกด้วย สงครามเทคโนโลยีบันทึกข้อมูล MAMR ปะทะ HAMR เพื่อรองรับความจุที่สูงขึ้นจากเทคโนโลยี HDD แบบ 12 ชั้น Toshiba จะนำเทคโนโลยีการบันทึกข้อมูลด้วยคลื่นไมโครเวฟหรือ Microwave Magnetic Recording MAMR มาใช้กับฮาร์ดดิสก์รุ่นเรือธง 40TB ที่จะเปิดตัวในปี 2027 Toshiba กำลังศึกษาเทคโนโลยีคู่แข่งอย่าง Heat Assisted Magnetic Recording HAMR หรือการบันทึกข้อมูลด้วยความร้อนควบคู่กันไปซึ่งนี่อาจเป็นก้าวสำคัญเนื่องจากคู่แข่งอย่าง Seagate และ Western Digital WD ได้เดินหน้าพัฒนาเทคโนโลยี HAMR ไปไกลแล้ว โดยเฉพาะ Seagate ที่มีแผนจะเปิดตัวไดรฟ์ HAMR ความจุสูงถึง 100 TB ภายในปี 2030 ก้าวสำคัญของ Toshiba ในตลาด Data Center การพัฒนาเทคโนโลยีซ้อนจาน 12 ชั้นนี้ ถือเป็นความสำเร็จทางวิศวกรรมที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับ Toshiba ซึ่งจะช่วยให้บริษัทสามารถแข่งขันในตลาดได้อย่างสูสี และไม่ทิ้งห่างจากคู่แข่งมากเกินไปนอกจากเรื่องความจุที่เพิ่มขึ้นแล้วจุดเด่นด้าน ความทนทานและความน่าเชื่อถือที่สูงขึ้น ยังเป็นปัจจัยสำคัญที่ดึงดูดลูกค้ากลุ่มศูนย์ข้อมูล ซึ่งให้ความสำคัญกับต้นทุนรวมในการเป็นเจ้าของ TCO และความเสถียรของอุปกรณ์เป็นอย่างมาก Toshiba มีกำหนดจะจัดแสดงและให้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเทคโนโลยีซ้อนจาน 12 ชั้นนี้ ในงาน IDEMA Symposium ที่เมืองคาวาซากิประเทศญี่ปุ่นในวันศุกร์ที่ 17 ตุลาคม 2025